สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันหนูนาอีกเช่นเคย วันนี้หนูนาจะมา favorite of the July ก็คือเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ เดือนที่ผ่านมาค่อนข้างยุ่ง เพราะว่ามี products หลายอย่างส่งมาให้หนูนาลองใช้นะคะมัวแต่ซุ่มที่อยากจะทำบล็อกเป็นของตัวเอง ต้องบอกว่าหนูนาชอบทำ YouTube มากกว่า เพราะว่าได้พูดได้คุยได้ swatch ให้ดูได้แสดงความรู้สึกตรงๆ ว่าแบบชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนสียังไงเป็นยังไง อุ้ยมันดีกลิ่นหอมนู่นนี่นั่น พอมีคนส่งของมาให้เยอะๆ บางอย่างใช้แล้วชอบบ้าง ใช้แล้วธรรมดา แต่ก็ใช้ได้ เพราะว่าปกติหนูนะเป็นคนใช้ของไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ของที่ชื่นชอบในทุกๆวัน มันก็ต้องมีบ้างแหละ คนเราซื้อของมาแล้วมันไม่ถูกใจด้วยเงินของตัวเองนะคะ หนูนาเป็นคนขี้เสียดาย เพราะฉะนั้นของที่ไม่ได้ถูกใจหนูนาก็ต้องเอามาใช้อยู่ดี แต่อาจจะใช้วันที่ไม่ได้สำคัญมาก ยกตัวอย่างนะ Revlon Color Stay คือมันอาจจะดีแต่กลิ่นอาจจะเหม็น กลิ่นมันไม่ค่อยดีเหมือนออรองพื้นอันอื่น ถ้ามันโทนคุมมันก็ต้องใช้ถูกป่ะ เหมือนกัน products บางอย่างที่คนส่งมาให้หนูนาใช้นะอาจจะไม่ได้ชอบที่สุด ก็เลยไม่ได้เอามาใช้ในลุคอาจจะแบบเพิ่งเริ่มใช้ไม่กี่ครั้ง หรือว่าชอบตัวอื่นมากกว่า สมมติมี foundation สิบ ตัว หนูนาก็จะเลือก products ที่ใช้ง่าย เอามาแต่ง howto บาง products อาจจะใช้ยากนิดนึง แต่หนูนาก็ไม่ได้ทิ้งมันไปเลย หนูนาก็ยังใช้อยู่ นั่นแหละเป็นสาเหตุที่หนูนาอยากจะมีบล็อกเป็นของตัวเองเพื่อจะเป็นการรวบรวมเอา products ต่างๆ ที่ทั้งซื้อเอง แล้วยังไม่ได้มีโอกาสเอามาใช้ให้เพื่อนๆดูในคลิป howto หรือเป็น products ที่มีคนส่งมาให้ ก็ชอบแต่ว่ามันเยอะมากก็เลยมีช่องทางในการที่จะเอามาให้เพื่อนๆ ดูกันว่าสีเป็นยังไงความรู้สึก texture นู่นนี่นั่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะวุ่นวายนิดนึงในช่วงที่ผ่านมา ทางนี้ทางนั้นเดือนที่ผ่านมาเป็นเดือนเกิดของหนูนานอกจากไปงานรับปริญญาน้องที่ทำ London Haul ไปแล้ว ก็ยังฝากเพื่อนซื้อเครื่องสำอางออนไลน์มาจากเว็บ Ulta แล้วหนูนาก็ได้โพสต์ลงเพจ มีหลายๆ คนรอดู haul อันนี้ของหนูนามาก อยากจะสั่งมาประมาณแบบ ห้าหก เดือนแล้วอะก็เฝ้ารอเฝ้าว่าแบบมีคอลเลกชันอะไรออกมาใหม่ก็จะแบบทิกเพิ่มใน cart จนถึงวาระเดือนกรกฎาหนูนารู้สึกว่ามันเป็นเดือนเกิดของตัวเอง อยากจะซื้อของขวัญให้กับตัวเองในวันเกิด ก็ซื้อก้อนใหญ่มากมีหลายชิ้นมากซื้อแบบ สามสิบสี่สิบ ชิ้นอะไรอย่างนี้ แต่ยังไม่มีโอกาสได้มาทำ haul ให้เพื่อนๆดูกัน ก็หลังจากที่หนูนาทำ favorite นี้ชั่งใจว่าน่าจะทำ haul ของ Ulta เครื่องสำอางออนไลน์ดีหรือจะทำ haul ของเกาหลีก่อนที่หนูนาเพิ่งกลับมา เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าเดือนนี้ทำ July Favorites นะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ ในหมวดแรกเป็นหมวดล้างหน้าที่ผ่านมาเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าหลายตัวมากๆ อยากจะตัดขั้นตอนอะไรให้สั้นที่สุดเพื่อแบบฉันจะได้ไปนอนให้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวที่หนูนาหยิบใช้บ่อยมากในช่วงเดือนที่ผ่านมา เป็นเนื้อมูสสีดำๆก็เหมือนมูสใส่ผมยี่ห้อ Tsururi อันนี้หนูนาซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ คือถ้าใครได้ไปญี่ปุ่นน่ะ ก็ลองดูหรืออาจจะมี pre-order หรือยังไงนะคะ หนูนาไม่ทราบแต่มันดีมาก คือหมายความว่าปกติอะขั้นตอนการล้างหน้าของนาก็คือจะเอาเครื่องสำอางออกก่อน วันไหนขี้เกียจแต่ว่ายังอยากมาร์กหน้าอยู่ หนูนาก็จะใช้เป็นพวกแบบ cleansing water พอใช้พวก cleansing water เสร็จปุ๊บ ก็อาจจะแบบลงมาร์กหน้าเลย เพราะว่าขี้เกียจล้างหน้าอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าวันไหนไม่มาร์กหน้า แล้วก็มีเครื่องสำอางอยู่ ไม่อยาก cleansing water แล้วก็ต้องไปใช้โฟมล้างหน้าหรือเจลล้างหน้าอะไรอย่างนี้ ก็จะใช้ตัวนี้เลย เป็นเนื้อเป็นมูสแบบเนี้ย เป็นมูสอย่างเงี้ยนะ แล้วล้างทั้งเครื่องสำอางออกหมดเลยเว้ยทำไมถึงซื้อ มั่ว เห็นใน shelf แล้วแบบ เฮ้ยมูส มูสล้างหน้า เอามาลองดูแล้วติดใจแล้วเป็นไงหาซื้อไม่ได้ เดือนกันยาหนูนาจะไปญี่ปุ่นอีก เดี๋ยวจะไปตามมาเพิ่มคราวนี้จะซื้อมาหลาย ๆ ขวดเลยเปะขวดเดียวในหนึ่งเดียวล้างเครื่องสำอางด้วยแล้วก็ล้างหน้าสะอาดมาก แต่ข้อเสียก็มีนะคะ เนื้อมันเป็นสีดำใช่ไหมมันเป็น charcoal ดำมันก็เลยเปื้อนล้างหน้าใช่ไหมพอล้างเสร็จปุ๊บอาบน้ำมันจะติดตามโคนผม เช็ดผ้าเช็ดตัวเปื้อนเป็นสีดำออกมาจ้าระมัดระวังนิดนึง ใครมีโคนผมเยอะลูกผมเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ชำระล้างให้มันสะอาดนะคะ โอเคจบสองเป็น sleeping mask หนูนาบ้าพวก mask หน้า sleeping mask นี่นะชอบมากเลย ปกติแล้วอะถ้าเราจะทาครีมอาจจะมีหลายตัวมาก water balancing น้ำตบต่างๆ แล้วค่อยเซรั่มแล้วค่อยครีม ไหนๆทาหน้าทีก่อนนอนก็แบบทาให้มันเต็มสูตรไปเลย ตื่นเช้ามาจะได้หน้าสดใส แต่ in case ว่าบางทีขี้เกียจซึ่งบ่อยมาก ก็จะใช้ sleeping mask เลยอาบน้ำเสร็จปุ๊บ หรือว่าล้างหน้าเสร็จปุ๊บโปะ sleeping mask ไปเลย จริงๆ sleeping mask มีหลายตัวมาก ของ Laneige ก็ใช้เหมือนกัน ก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นก็ปกติ sleeping mask เนี่ยหนูนะไม่ค่อยหวังเรื่องควบคุมความมันเท่าไหร่ หวังแค่ให้เขาเติมน้ำให้กับผิวชุ่มชื่น นอนห้องแอร์อย่างเงี้ยมันก็จะแบบดูดน้ำออกไปจากหน้าเนอะเพื่อนอะส่งมาให้ลอง ส่งมาให้นานมาก คือกล่องอะเป็นฝุ่นแล้วอะอันนี้หนูนาใช้มาประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะ เพราะอย่างที่บอกว่าเวลานาใช้อะไรนะไม่ได้ใช้ตัวนั้นไปตลอดนาจะใช้แบบสลับกันแบรนด์นู้นแบรนด์นี้ แต่ถ้าเกิดช่วงไหนขี้เกียจติดติดกัน sleeping mask sleeping mask sleeping mask ก็จะใช้อยู่อย่างนั้นแบบเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเนี้ยจะอยู่ในช่วงของขี้เกียจ แล้วเขาเคลมว่าเดี๋ยวต้องขออ่านนิดนึง Ultimate lifting triple effect แปลว่ามันหลักๆก็ต้อง lift หน้าถูกปะแล้วหนูนาเป็นคนมีแก้ม คือถ้าแบบอะไรที่ lift lift ก็จะแบบฉันต้องลองแล้วอะไรอย่างนี้ แล้วเขาก็เขียนว่าเป็น mask lifting firming lift แล้ว firming อีก ก็เลยรู้สึกว่าอ้าฉันจะต้องใช้ แถมเป็น whitening แล้วก็เป็น anti aging แล้วเขาก็ยังบอกว่า all skin type คือต้องบอกว่าหนูนาเป็นคนไม่ค่อยแพ้อะไรอะสามารถใช้ได้ทุกอย่างไม่ค่อยแพ้จริงๆนะ เพียงแต่ว่าอะไรที่ใช้แล้วแล้วจะได้ผลดีขึ้นมากว่าเดิมหรือเปล่า คือถ้าใช้แล้วไม่แพ้ก็จะโซโซอะปกติก็ไม่ได้ดีขึ้นอะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ต้องบอกว่า เฮ้ย มันดีมาก กลิ่นดี ตอนแรกที่ที่ทาลงไปจะเหนอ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 ะนิดนึงนะ แต่ตื่นเช้ามาหน้าเด้ง หน้าเด้งจริงๆ อันนี้เด้งแบบเด้งนุ่มเลยอะ เออ ตลกมากเลย เท่านั้นยังไม่พอ ยังช่วยลดพวกสิวและผดผื่นด้วย เป็นเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่าที่หนูนาได้จากผลิตภัณฑ์อันนี้ มันเป็นลักษณะเหมือนเป็นครีมหนืดๆ เป็นครีมหนืดๆ แต่ทาไป อันเนี้ยหนืดๆแบบเนี้ยนะ แต่ว่าพอทาไปมันก็จะเป็นเหมือนเจลน้ำเลยอะเออ ก็ซึมลงผิว ตื่นเช้ามาไม่ไม่เหนอะไม่เหนียวเลยนะ นุ่มเด้งมากแล้วกลิ่นดีอะตื่นมาหน้าใสด้วย อะไรที่เป็นผดเป็นสิวกำลังจะขึ้น มันดันยุบด้วยอะไม่ว่าจะใช้อะไรก็จะกลับมาใช้อันนี้ เออยี่ห้อ Season นะคะเฮ้ยมันดีมากเลยอะจริงๆ ตัวต่อมาเป็นครีมอาบน้ำ ปกติแล้วหนูนาเป็นคนที่ไม่ได้แคร์เรื่องจะใช้อะไรอาบน้ำสบู่ก้อนก็ได้ ถ้าหอมแล้วรู้สึกกลิ่นสะอาด เป็นเจลก็ได้ ถ้าใช้แล้วไม่ล้างออกยากเป็นแบบลื่นๆที่ตัวอะไรก็ได้เลย ที่ไม่ทำให้รู้สึกอย่างนั้นอะ Beauty Buffet นะคะเขาส่งตัวที่เป็นเอ่อ body lotion กับ shower cream มาให้หนูนาสองตัว body lotion น่ะหนูนาก็มีหลายยี่ห้อที่ใช้อยู่ แต่ตัวนั้นไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันเหนอะไปหน่อยมันยาก แต่ตัวนี้อ่ะพอใช้อาบน้ำแล้วอ่ะชอบมากกลิ่นหอมทำให้ผิวนุ่ม ล้างออกง่าย รู้สึกสะอาดแล้วหอม อันนี้มันเป็นสูตร Hokkaido Milk ใหญ่มาก ไม่รู้จะใช้หมดเมื่อไหร่ ตอนนี้ใช้ของยี่ห้อเนี้ยยี่ห้อเดียวเลย เพราะว่ากลิ่นมันสะอาดอะ bright and smooth shower cream มี เอ เอช เอ ด้วย แต่มีอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบ เนื้อ texture ค่อนข้างเหลวไปหน่อย พอเวลาบีบพัมพัมออกมา ก่อนที่จะเอาลงตัว แบบ นึกออกไหมมัน หก <laughs> เป็นไงหกหกนึกออกไหมแบบพอมาอยู่ที่มือเราจะทำยังไงอะ จะเทอย่างนี้เลยเหรอใส่ตัว ไม่ใช่ คือปกตินะ อย่างนี้นะก็จะแบบใส่มือ แล้วก็ระหว่างที่แบบกำลังจะลำเลียงลงตัว มันก็จะแบบหกลงพื้นก่อนทุกครั้งเลย อาบน้ำใครจะตั้งใจขนาดนั้นฉันจะต้องเอามันลงตัวให้หมดทุกหยด มันก็ไม่ใช่ปะเราก็อาบน้ำเพลินๆของเราเนอะเป็นแค่สิ่งเดียวเท่านั้น ตั้งใจอาบน้ำหน่อยละกันจะได้ไม่หกลงพื้น แต่โดยรวมชอบมากกลิ่นหอมมาก เนื้อนุ่มผิวนุ่มเนื้อสัมผัสนุ่มชอบครีมกันแดดนะคะ จริงๆอะ favorite เดือนที่แล้วนะจะใช้ Neutrogena เอามาบอกกันว่ามันดี เดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าแบรนด์เขาส่งมาให้หนูนาลอง มันดีมากรองลงมาละกันยังไง the best ก็คือเป็น Neutrogena แต่อย่างที่บอกว่าหนูนาเป็นคนชอบใช้อะไรสลับกัน สิ่งที่ชอบคือมันเป็นสูตร Get Oil Free Dry Touch ด้วย ยี่ห้อ HelioCare สามร้อยหกสิบ เนี่ยอะเดี๋ยวให้ดู เป็นอย่างเงี้ย เวลาใช้อ่ะ เหมือนเป็น water base อะ แล้วซึมลงผิวไปเลย แล้วหน้าไม่มันจริงๆ ไม่หนืด ไม่ย้อย ไม่เยิ้มตัวตายตัวแทน Neutrogena ซึ่งที่ชอบ Neutrogena มากกว่านิดนึง เพราะว่าเนื้อสีม่วงมันจะทำให้หน้าสว่าง แต่ตัวนี้มันขาวปกติก็แค่ไม่ทำให้หน้าสว่างเท่าตัวนั้น ดีในเรื่องของการควบคุมความมัน translucent powder สาม ก็คิดว่าเป็น favorite ของใครหลายๆคนนะคะ เนื้อค่อนข้างละเอียดใช้ง่าย เพราะว่ามีพัฟในตัว มันมีตะข่ายตรงนี้หยุ่นๆ เนื้อแป้งค่อนข้างละเอียดมากๆนะคะ มัน control จำนวนแป้งในหนึ่งหนึ่งครั้งกดขึ้นมาแล้วแป้งก็ติดออกมาเลย ถ้าวันไหนมีเวลาหน่อยแต่งหน้าในห้องเลือกของที่ใช้ลำบากอะเอาไว้ในห้อง แต่วันไหนถ้าจะออกไป touch up ระหว่างวัน หรือว่าเอาไปแต่งหน้าข้างนอกนะก็จะเลือกอะไรที่เป็นแบบเนี้ยที่มัน portable อะหยิบใช้ได้ ถึงมันจะใหญ่หน่อยแต่มันสะดวกหยิบพัฟไม่ต้องแยกพัฟอันนึง แป้งอันนึงเป็น translucent ด้วยมันไม่เอฟเฟกกับสีรองพื้น หรือว่าสี bronzer ก็ดีเป็นสีแก้มก็ดีอะไรอย่างเงี้ยมันโอเค ก็เลยชอบมากค่ะ ที่หยอดตาซื้อที่ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันนะคะ ที่หยอดตาลิ้นจี่หนูนาเนี่ยเป็นคนแบบตาค่อนข้างมีเส้นเลือดแดงๆ คือเป็นภูมิแพ้ตา โดนลมนิดนึงตาก็จะแดง ถ้าสมมติขี้เกียจแบบเคยมีนะวันที่แบบไป drink กับเพื่อนแล้วกลับมาโอ๊ยไม่ไหวแล้วฉันเมาอะไรอย่างงี้ ก็จะแบบฉันนอนไปเลยดีกว่า ตาเตอแบบแต่งก็อยู่อย่างนั้นตื่นเช้ามาตาจะแดงมาก อาจจะมีเศษผงเศษอะไรแบบอยู่ในตา ซึ่งเฉพาะกิจจริงๆอะตัวเนี้ยมันดีมาก เวลาเราจะออกไปข้างนอก ไปเจอเพื่อนไปนู่นไปนี่วิตาฉันแดง พอหยอดแล้วก็ทำให้เส้นเลือดหายไปทำให้ตา fresh ขึ้นมาอีกครั้ง ตอนแรกอะหนูนาก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรสามเดือนที่แล้วหนูนามีโอกาสได้ถ่ายคลิปกับป้าพิมพ์ป้าพิมพ์ก็บอกเฮ้ยป้าพิมพ์ก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันเคยใช้อะไรอย่างงี้ แล้วหนูนาก็เลยแบบการทำงานของมันเป็นยังไงนู่นนี่นั่นป้าพิมพ์ก็บอกว่าด้วยความที่ว่ามันเย็นแล้วมันไปแบบ ทำงานกับเส้นเลือดอะเย็นใช่ไหมคะ มันทำให้ตาเราสบาย เส้นเลือดหดตัว มันก็ไม่แดงก่อนหนูนาถ่ายคลิปอย่างเงี้ย ถ้าเกิดหนูนาตาแดง หนูนาถ่ายตอนตีหนึ่ง เฮ้ยมีนะ วันนี้ก็กี่โมงแล้ววะ ก็ประมาณห้าทุ่มแล้ววะ ก็ยังจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูเพราะว่ารักทุกคนค่ะ จะตาแดงเพราะง่วงนอนหรืออะไรอย่างเงี้ย หยอดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที เส้นเลือดในตาก็จะหายไป จะดีมากจริงๆ หรือจะไปเจอผู้ชายแล้วตาฉันแดงก็จะใช้อันนี้หยอดข้างละหยดอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหายไป มันดีมากจริงๆ ลองดูนะคะ รู้สึกมันมีหลายสูตรมั้ง แต่ชอบสูตรนี้ที่สุดสั่งซื้อออนไลน์ แล้วฝากเพื่อนหิ้วมาจากเว็บ Ulta ของอเมริกานะคะ คือทนไม่ไหวอะจิกเอามาใช้ก่อน เพราะว่าหนูนะเป็นคนใช้ ถ้านาแต่งหน้านะคะ ลงรองพื้นวันไหนนะก็จะใช้ primer ทุกวัน ก็สลับใช้กับ Hourglass แต่ว่า Hourglass เนี่ยมันค่อนข้างพกลำบาก เพราะว่าลักษณะขวดมันเป็นขวดแก้ว มันก็ค่อนข้างหนักนิดนึง แต่ว่า Becca packaging พลาสติกพกไปไหนก็ได้ เดี๋ยวนี้ชอบออกไปแต่งหน้าในรถเวลารถติดคุมมันดี พอๆกับ Hourglass เลยนะ ราคาก็เบากว่า จำไม่ได้จริงว่าเท่าไหร่ชอบใช้ดีพกพาสะดวกลิปสติกใช้บ่อยมากช่วงที่ไปเกาหลีที่ผ่านมาใช้ทุกวันลิปสติกสีนี้ที่ทาอยู่ปกตินาชอบทาลิปสติกที่ออกเป็นนูดติ่งส้มอยู่แล้วนามีห้าสีใครติดตามเพจหนูนาก็จะรู้ว่าหนูนาสวอชให้ทุกคนดูไปแล้วว่าห้าสีนี้มีสีอะไรบ้างสีนี้เป็นสีเดียวที่นารู้สึกว่ามัน wearable มากที่สุดสามารถใช้ได้จริงกับทุกวันแล้วก็ตรงกับไลฟ์สไตล์ของนามากที่สุดเพราะว่าปกตินะแต่งหน้าจะทาปากโทนส้มๆหรือไม่ก็แดงไปเลยชมพูแจ๋นอย่างเงี้ยหนูนะไม่ค่อยชอบทาเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยเข้ากับตัวเองเพราะฉะนั้นสีนี้ก็จะเป็นสีที่ตอบโจทย์มากก็คือสีปาก สีปากตัวเองนี่แหละ ใช้ดีทาออกมา finish matte เลยนะเพราะฉะนั้นสามารถใช้ได้ทุกคนไหมสำหรับคนที่ปากไม่ลอกไม่แตกถ้าลอกถ้าแตกอ่ะใช้แล้วมันก็จะเป็นขุยๆเพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลปากก่อนนอนดีๆนะคะอ่ะหนูนาแนะนำวาสลีนก็ได้ก่อนนอนโปะไปเลยหนาๆตื่นเช้ามาแปรงฟันเอาแปรงสีฟันเนี่ยไม่ต้องใช้สคงสครับลิปสติกไปหาซื้อให้มันยุ่งยากใช้แปรงสีฟันเนี่ยแล้วก็ขัด ขัด รอบปากขัดไปเลยขัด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 แล้วปากเราก็จะนุ่มจะใช้ลิปสติก matte ได้ทุกชนิดโดยที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหลุดลอกออกมาหรือเปล่าต่อไปเป็นกาวติดขนตาพูดถึงกาวติดขนตาต้องพูดถึงขนตาจะบอกว่าขนตาที่หนูนาใช้บ่อยมากในช่วงนี้ก็คือยี่ห้อ Nessie Choice นะคะตัวนี้ที่ใส่อยู่ เป็นขนตาขนม้าสำหรับหนูนานะไม่ได้รู้สึกเวอร์ไป ไม่ได้รู้สึก เวอร์ไม่ได้รู้สึกเวอร์ขนาดนั้นแล้วมันดูเด้งอะเบาสบายกันดีก็เลยหยิบเลือกใช้บ่อยมากโอเคต่อไปจะพูดถึงมาสคาร่าหนูนาขอพูดเร็วๆนะเพราะว่ายังมี product อีกหลายอย่างนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมันด่าเอาว่าแบบแกคลิปยาวอีกแล้วดูมือถือไม่ได้เลยโหลดลำบากนู่นนี่นั่นโอเคไม่เป็นไรฉันจะรีบแล้วกันมาสคาร่าที่ใช้บ่อยมากที่สุดในช่วงนี้เลยก็คือสามตัวนี้ตัวแรกไม่ต้องพูดถึงนะคะ L'Oreal archetech โฟร์ ดี นะคะที่ชอบเพราะว่าหนูนาปัดขนตาถ้าปัดขนตานะคะหนูนาจะปัดทั้งหมดสามรอบเป็นอย่างต่ำ at least สามรอบนะคะเพราะว่าหลังจากดัดขนตาเสร็จแล้วครั้งแรกปัดขนตาเนี่ยหมายที่สุดว่า formula ของมาสคาร่าอันนั้นต้องเป็นสูตรที่สามารถทำให้ฐานของมาสคาร่าแข็งแล้วฟึ่มอะ ทำให้ชั้นแรกอะแข็งเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้ที่ไม่ได้เคลมว่ายาวหรือเคลมว่าหนาไม่เอามาใช้เอาง่ายๆอะค้นพบมาแล้วอะว่าอันเนี้ยใช้เป็น base ครั้งแรกดีที่สุดซื้อมาตอนแรกๆอะ formula มันยังไม่หนืดอะนึกออกไหมอาจจะต้องใช้ไปประมาณอาทิตย์กว่าๆเปิดใช้ทุกวันนะเพราะว่าแรงปั๊มเวลาเปิดเข้าเปิดออกเปิดเข้าเปิดออกอากาศมันเข้ามันจะทำให้ตัวน้ำซอสของเขามันหนืดทำงานกับขนตาดีมากขึ้นอะโอเคอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะหลังจากดัดแล้วทำให้มันแข็ง เป็นฐานที่ดี ครั้งแรกไม่เน้นที่ปลายขนตานะคะ ครั้งที่สองพอเป็นฐานที่ดีแล้วฐานมันแข็งแล้วใช่ไหมก็จะมาทำให้ยาว Maybelline Lashionista เมืองไทยรู้สึกมันหมดไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้ก็อาจจะมีแล้วมั้งเนาะ อันเนี้ยเพิ่มไฟเบอร์ได้ยาวมากแล้วเป็นไฟเบอร์ที่แบบดูดกับขนตามากดีไง คือมันแบบช่วยจับเส้นขนตาเลี้ยงเส้นเลยนะ แล้วเป็นแบบไฟเบอร์ขึ้นไป ตัวนี้นะใช้เป็นครั้งที่สอง แน่นอนต้องมีครั้งที่สามเออครั้งแรกเรียงตัวใช่ไหมให้มันเป็นฐานที่ดี ครั้งที่สองทำให้มันยาว จริงๆอะครั้งที่สามอะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้แหละ เพราะว่าเราเน้นให้มันหนาเพิ่ม layer ให้มันหนามากที่สุด แต่ที่หนูนะชอบตัวนี้ Maybelline เพราะว่ามันมีสองหัว มีหัวเล็กแบบนี้เอาไว้ปัดขนตาล่าง แล้วมีหัวใหญ่ ปัดให้มันเพิ่ม volume ปัดตาปัดหลายๆชั้น แต่ที่สำคัญที่ชอบอันนี้เพราะว่ามันมีที่ปัดขนตาล่างอะมันฟรึมมาก เรียงตัวดีมากๆ ก็เลยชอบ โอเค จบไปมาสคาร่าที่ปัดแก้ม ที่ใช้ทุกวัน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 เป็นอย่างนี้แล้ว ยี่ห้อ Majorica Majorca ค่ะ Puff the Cheeks สี โอ อาร์ สามศูนย์สอง สีออกแบบส้มๆ พัฟเน่ามากจริงๆ ต้องล้างแล้วแหละ ต้องไปซักแล้วแหละ ติดแน่นทนนาน เป็นกระปุกนี้ เป็นไง Portable เอาไปใส่ในกระเป๋าถือก็ได้ ใส่ในกระเป๋าเครื่องสำอางก็ได้ สบายมาก ซื้อสต็อกไว้แล้วอันนึงไปซื้อที่ญี่ปุ่นมา ไม่หมดง่ายๆหรอก แล้วใช้ทุกวันอะใช้แบบซะจนเนี่ยฮิตแพนแล้วอะติดแน่นทนนานมาก มันไม่หลุดอะเออ ชอบแล้วเป็นสีส้มด้วย เข้ากับสีปากไหมแต่วันนี้ไม่ได้ใช้นะ ยกเซตหมวดคิ้วมาเลย ปกตินะเขียนคิ้วแล้วก็จะใช้ดินสอก่อน แต่ว่าดินสอก็จะผลัดเปลี่ยนไปยังไม่มี favorite ที่แบบเป็นตายตัว แล้วก็จะมาใช้ brown powder นะคะของ Heavy Rotation เป็นลักษณะสามสีแบบนี้ สีเข้มสุดหนูนะไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่ามันเข้มไป ก็จะใช้สีอ่อนในการที่จะ light หัวคิ้วทำให้ฟุ้ง แล้วสีกลางที่จะเติมคิ้ว มันมีหลายเฉดเป็นเบอร์สองนะคะทำหัวคิ้วให้ฟุ้งใช้กับอะไร อันนี้เป็น favorite กับคิ้วเลยอะ Real Technique นะคะ Base Shadow Brush หัวฟูๆแบบนี้ ดีมาก เอาไว้ blend หัวคิ้วให้มันนวลๆ เพราะว่ามันเป็นแบบลักษณะฟู คืออย่างเงี้ยจะมาคัดเบ้าก็ได้ ขัดเบ้าก็ได้ก็ดี ฟูด้วย แล้วก็ dense หนาด้วย เอามา light จมูกก็ได้ นี่ light จมูกก็ได้ ดีอ่ะ ดีมากอันนี้ อ่ะ ต่อไปหัวคิ้วฟุ้งแล้วก็จะมาเติมความคมชัดให้กับ body ของคิ้วลากถึงหาง ก็จะใช้แปรงอันนี้ ซึ่งดีมากของ Skin Food อันนี้บอกเลยใช้มาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว ไม่ค่อยเจอที่เขียนคิ้วอันไหนที่จะมีแปรงที่สั้นกับตัวด้ามขนาดเนี้ย ยิ่งสั้นมันยิ่ง control ง่าย น้ำหนักในการลงง่ายอะของ Skin Food เนี่ยที่ไปเกาหลีมาหนูนะก็ซื้อมาใหม่ก็จะยาวกว่านี้นิดนึง เพราะอันนี้ใช้มาประมาณสี่ปีมันก็หดๆไปบ้างแล้วนึกออกไหมตัวแปรงเขาว่าดีอ่ะ มันแน่นอะ แล้วมันก็แบบ control ง่าย โอเค ต่อไปตระกูล heavy rotation เหมือนกัน ซึ่งใช้แล้วใช้อีกใช้ซ้ำไปซ้ำมา favorite ไปอีกนาน Mascara คิ้วเบอร์สามมันมีหลายสี อันนี้ก็ตรงกับสีคิ้วมากที่สุด แล้วก็แปรงเขาก็ใช้ง่าย ใช้ตลอดเลยใช้แทบทุกคลิปเลยมั้งหมดแล้ว หมดแปรง จริงๆ แปรงคิ้วก็ถือว่าเป็น favorite ไปแล้วนะ มีแปรงอีกสองแปรง Real Technique เหมือนกัน Stippling Brush หัวเป็นแบบ synthetic เป็น stippling อะส่วนใหญ่นะจะใช้กับ products ที่เป็นกึ่งครีมมันจะดีทำให้ไม่เป็นก้อนไม่เป็นคราบ blend รองพื้นก็ได้ ลงรองพื้นก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วนะเอามาป้าย contour ตามจุดให้หน้าตอบให้หน้าเรียว เอาตัวนี้มา blend blend อีกทีนึง blend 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 จุด contour ดีมาก ใช้แล้วใช้อีกใช้ตลอดใช้ทุกวัน อยากจะเอามาลงรองพื้น หนูนะก็จะใช้แตะอย่างเงี้ย แตะอย่างเงี้ยทั่วหน้า มันก็จะเนียน หรือจะเอาไว้ลงแก้มก็ได้ Foundation แล้วลง contour ที่เป็นสี contour แล้วจิ้มลงไปใน cream blush แล้วก็เอามา tap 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 แบบนี้ให้ finishing ที่ดีมากสวย ต่อไปแปรงอันสุดท้ายนะคะ Sivanna นะคะ อ่านถูกหรือเปล่าขออภัย ไปซื้อที่ Central พระราม สาม มีเคาน์เตอร์ Sivanna ในวัตสันแปรง บี อาร์ ศูนย์ สี่ ต้องบอกว่าส่วนตัวหนูนะเป็นคนชอบใช้แปรงอันนี้มากๆ multi purpose มากๆ คือถ้าทั้งชีวิตมีแปรงอันเนี้ยใช้กับตาคิ้วอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลยนะ เอ่อ conceal สิวก็ได้ ถ้าเป็นแปรงสะอาดนะ เขียนคิ้วก็ได้ แปรงนิ่มแล้ว dense หนา ใช้ดินสอ liner สีน้ำตาล เขียนบางๆ แล้วก็จะใช้อันเนี้ยจิ้ม shadow สีน้ำตาลเข้มหรือสีดำอีกที เกลี่ยอีกทีนึง แท่งหนึ่งไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำมั้งถูกมากๆ แล้วก็ดีมากๆ โอเค product ชิ้นสุดท้าย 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 เป็นน้ำยาล้างแปรง ซื้อที่ไดโซะที่ญี่ปุ่นร้อยเยนก็ สามสิบบาท ที่ในเมืองไทยก็แล้วแต่สาขา ใช้ดีล้างสะอาดข้อเสียข้อเดียวคือเหม็น หนูนาไม่มายอ่ะ เพราะว่าใช้อันนี้ล้างแล้วหนูนาก็ล้างกับน้ำสบู่อยู่ดี ก็เลยไม่ค่อยมายเท่าไหร่ เอาให้เครื่องสำอางที่ตกค้างอ่ะมันออกให้หมด ไม่ว่าจะเป็นรองพื้นที่มันหมักหมมกันอยู่ในแบบตัวแปรง ใช้น้ำยาอาจจะมีพวกแบคทีลงแบคทีเรียออกให้หมด พอออกแล้วมีกลิ่นของตัวอันนี้มันเหม็นนิดนึงเหมือนเคมีเคมีทำความสะอาดอะแล้วก็ใช้สบู่เหลวหอมๆของเราก็เสร็จสะอาดเรียบร้อยล้างง่ายมาก แล้วก็ถูก ถ้าเป็นอยู่ในบ้านเราร้านหกสิบบาท ก็ถือว่าถูกปะ ลองไปซื้อใช้กัน ลองหาดูนะ ไม่ทราบว่าจะมีที่สาขาไหนบ้างนะคะ ดีมากเลย ใช้หมดใช้ซ้ำใช้ต่อ ก็หมดไปแล้วนะคะ Favorites July นะคะ อยากจะรีบทำให้ให้สาวๆดูกันนะคะว่ามีอะไรที่รักที่ชอบที่ใช้ประจำ จริงๆมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าพูดคลิปเดียวเนี่ย น่าจะประมาณแบบ สอง ชั่วโมงหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามีหลาย item เลยที่ใช้อยู่เป็นประจำ แล้วหนูนาเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อะไร แล้วใช้ซ้ำๆอยู่อย่างนั้นนะก็จะ rotate ใช้อันนี้ อุ้ยชอบอีก ก็จะใช้อันนั้นอยู่ประมาณแบบ สอง สาม สี่ อาทิตย์อ่ะอาจจะเดือนนึง แล้วก็มาใช้อีกอย่างหนึ่ง เหมาะกับการทำ favorites นึกออกไหมเพราะว่าใช้อะไรเป็นช่วงๆ อะไรดี แล้วแบบ เอ๊ะ ฉันเคยใช้ดีจำได้ก็จะอ่ะ เวียนกลับมาใช้อีกจนหมดก็จะซื้อใหม่นึกออกไหมแต่กว่าอะไรจะหมดมันยากมากๆ เพราะว่าใช้เวียนเนี่ยรอก่อนมี haul ที่หนูนะอยากจะทำหลายอย่างมาก Ulta Haul สั่งออนไลน์จากอเมริกาแล้วให้เพื่อนหิ้วกลับมาให้ มีหลายชิ้นมาก สามสิบสี่สิบ ชิ้น อันนั้นคือเป็นหนึ่ง haul ที่หนูจะทำกัน อีก haul หนึ่ง Korea Haul ของที่หนูนาซื้อมาจากเกาหลี ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพวกมาสกับสกินแคร์มีเยอะมาก บางอย่างก็แอบเอามาใช้แล้วอดใจไม่ไหว ยังไงรอติดตามชมนะคะ ว่าต่อไปหนูนาเอาอะไรมา haul กัน เรื่อง howto แต่งหน้าเนี่ย ช่วงนี้อาจจะขอเบรกไปสักพักหนึ่ง ดูหนูนาแต่งเต็มมา review ให้เพื่อนๆดีกว่า ใครชอบ look ไหนจำเอาไว้แล้วเดี๋ยวหลังจากพวก review ของที่ได้มาไปตามด้วยเงินของตัวเองมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมาแต่ง howto กันนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ อย่าลืม subscribe หนูนะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ